ครับผม สวัสดีครับ แล้ว Hey of the Day นะ Hand of the Day ของผมวันนี้นะครับผมก็ใครเห็นเนี่ยก็บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ double up โอ้โห เข้าข้อ <laughs> เรื่องมีอยู่ว่าฮะฝั่ง UTG นะฮะ Open Raise ครับ 1,000 เราก็ call 1,000 นะฮะ แล้วก็เรามี Pocket 7 เปิดมาเนี่ย บอร์ดเป็น A Queen 7อ้าวผมติดเซต7สิ ผมก็ยิงเลย ผมยิง Over Pot เลย เขาจับผม all in อ้าว หวานเจี๊ยบ
โหเธอ หวานเจี๊ยบ
ผม snap call อย่างไวฮะ เปิดมาเขามี A10 ครับ ผมเซต7โอ้โหนำเป็นทุ่ง turn เปิดมาแจ็คชักเริ่มไม่ดีแล้ว river king ตามคาดเรียบร้อยครับ คนเราฮะ โชคชะตาเนี่ยชอบเล่นตลกนะฮะ น่าจะสมัครอยู่คณะผมแหละครับผม